สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมมี เจ้าตัวไมค์ลอยนะเพื่อนนะไมค์ลอย หน้าตาไมค์เป็นแบบนี้นะ MBA นะครับ เป็น UHF นะครับ มี2ไมค์ไม่ดังสักตัวเลยหัวไมค์ขาดนะครับตอนนี้หัวไมค์ขาดเลย ในส่วนนี้นะครับในความสวยงามนี่ก็เป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะเพื่อนดูแล้วก็นี่ความฉลาดนะเพื่อนความฉลาด MBA รุ่นใหม่ 888A ปะโถมีตอง8 <laughs> แล้วด้านนี้ก็จะสกรีนเนี่ย MB777U เห็นไหม นั่นนะสิเนาะ นี่ก็คือความฉลาดนะครับเพื่อนๆเนี่ยความฉลาดนะเนี่ยฉลาดตรงไหน ก็ทำให้ลูกค้ามองได้2ทางคนไหนมองเห็นด้านนี้ก็เป็นรุ่น MB777 ถ้าใครมองเห็นด้านนี้ก็รุ่น 888 เห็นไหมครับมี2ชื่อ สามารถขายได้2ตลาดเลย <laughs> สุดยอดจริงๆเลยครับเอ้ยไม่นะไม่ MBA 777นั่นน่ะนี่ไง พอเข้าไปถามทางร้านปุ๊บทางร้านเอาตัวนี้ให้นี่ว่า 777U อยู่เนี่ยเห็นไหม ไอ้รุ่น 888 ก็เอาตัวนี้อันเดียวกันเห็นไหมครับขาย2ชื่อ รวย <laughs> นะครับเป็นแบบนี้ขึ้นความถี่สวยงามมากตัวหนังสือหน้าจอนะเป็นแบบนี้โอ้สุดยอดจริงเลย เป็น channel 1เนาะนี่เนาะตอนนี้ channel 51เนาะ channel สุดยอดจริงๆเลยตัวไมค์มีปัญหานะครับในส่วนนี้ก็คือหัวไมค์มันขาดผู้ใช้บอกว่าใช้งานแล้ว ตกนะครับ ตกแล้วหัวไมค์มันขาดเฉยๆไม่มีอะไรมากนะครับ หัวไมค์เป็นตัวนี้นะครับแล้วก็ ลูกค้าผู้ใช้ก็ ทำมาเป็นแบบนี้แล้วนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับหัวไมค์มันขาดอยู่นะเพื่อนนะ โอ้ตัวนี้ยังไม่ถอดนะครับคือการวัดหัวไมค์เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เพื่อน ดูก่อนครับ คือการซ่อมไมค์พวกนี้ในกรณีที่มันไม่ดังมันไม่จมูกนะเพื่อนนะเพื่อนก็ตั้งมิเตอร์ไว้ที่คูณ1ก่อนนี้ก็ได้นะ แล้วทีนี้มิเตอร์ตัวนี้มันไม่ค่อยสะอาดแล้วล่ะมันก็มีตัวเดียวนี่แหละเนาะ ครับแต่เราไม่ค่อย ได้ทำความสะอาดนะครับแล้วทีนี้ก็ได้มาเพื่อนก็จะเห็น สังเกตดูนะครับในส่วนของขั้วต่อเนี่ยเห็นไหมครับหัวไมค์ก็จะมีสายแบบนี้นะครับ หรือบางอันก็จะมีอยู่ด้านข้างนะครับเพื่อนๆก็ตั้งมิเตอร์คูณ1นะ ตั้งมิเตอร์คูณ1แล้วก็เขี่ยตรงนี้เอาสายมิเตอร์มาจิ้มจิ้มหน่อยแล้วก็เขี่ย แบบเนี้ย ตรงขั้วมันเหมือนเราวัดลำโพงนะครับมันจะมีเสียงดังคลอกคลอกคลอกแคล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 กออกมาตรงหัวไมค์เนี่ยนะเพื่อนนะ แต่ทีนี้หัวไมค์ส่วนมากแล้วก็จะอยู่ราวๆ600 โอห์มแต่ว่าตัวนี้ขาดอยู่นะครับ มันเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวยกตัวอย่างเดี๋ยวเอาหัวไมค์มายกตัวอย่างสักหัวสิ เดี๋ยวยกตัวอย่างหัวไมค์นะครับ ยกตัวอย่างหัวไมค์ให้เพื่อนๆนะครับเผื่อเพื่อนๆอยากจะลองวัดหัวไมค์ดูนะครับ มันก็เป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ มันจะเป็นกล่องๆมาแบบนี้ล่ะครับมีมากมายหลายยี่ห้อเด้อ นะครับ เป็นแบบนี้ ตัวนี้เป็น dynamic ไมค์นะครับ dynamic ไมค์ก็จะเป็นในลักษณะของขดลวดนะครับอยู่ข้างในเนี่ยนะครับนะ จะเป็นขดลวดเหมือนลำโพงเลยนะครับ เห็นไหมลักษณะตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ นะครับถ้าจะเอามาใส่ตัวเก่านี่จะใส่ยังไงวะเนี่ย <laughs> ตัวนี้ไม่รู้เนาะ เอาว่ากันไปนะครับ ตัวนี้ยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างความดัง แต่มันดังค่อยๆนะครับนะมันไม่ได้ดังแรงนะ เนี่ยเดี๋ยวนะไมค์มันอยู่ตรงไหนอันนี้ฟังนะครับเพื่อน <laughs> ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าหัวไมค์มันยังใช้ได้แล้วก็ไม่ขาด แต่ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้ยินคอแคกคอแคกมันขาดไปแล้ว ให้ดูนะ ก็มันขาดเนาะเสียแนวใดแล้วทีนี้นะครับท่านเพื่อนอยากจะ มาฟังเสียงกันสักหน่อยครับ เดี๋ยววัดโอห์มก่อนดีกว่าเนาะ นะครับ จะอยู่ราวๆประมาณ600โอห์มอะไรประมาณนี้เนาะบางรุ่นก็ 1K ก็มีนะแต่ส่วนมากแล้วมันจะเห็นอยู่ประมาณ600โอห์มมันจะเยอะหน่อยครับ มาดูตัวนี้มันเท่าไหร่ นะประมาณนี้ครับมันขึ้นกับมือผมปะเนี่ยฮะ เมื่อดังพวกขากๆอยู่ นะครับ ราวนี้นะครับหัวไมค์ก็อยู่ประมาณนี้ หัวไมค์นี่มันจะเสียในลักษณะของการเสียก็คือ1ครับขาดนี่ไม่ดังแน่นอนแล้วนะครับ2ต่อมาในแม่เหล็กข้างในเนี่ยมันเคลื่อนคอยมันเคลื่อนไอ้ตัวนี้เสียงมันจะแหบเสียงมันจะแหบๆนะคือจังงันเราบีบจมูกพูดเนี่ยมันจะเป็นเออเออเออ1 2 3 1 2 3 4 5เออเออเออมันก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เสียงไมค์ที่หัวไมค์มันเสียได้นะครับ ก็เป็นอย่างนั้น หัวไมค์ก็มีหลายเกรดหลายแบบหลายรุ่นจริงๆเลยนะครับมันมีมากมายหลายแบบจริงๆเลยหัวไมค์แล้วแต่เพื่อนนะจะดำเนินการนะหัวไมค์แบบไหนมาเปลี่ยนมาใส่ แต่ก็ราวๆเดียวกันนะครับใส่หัวไหนก็ดังหมดนั่นแหละแต่ว่ามันจะดังดีไหมการดูดเสียงมันจะเป็นยังไง pattern การดูดเสียงบางทีก็เสียงต้องเข้ามาตรงๆถึงยังดังดีนะบางทีก็เสียงเข้ามาด้านข้างโอ้โหเป็นอีกมิติหนึ่งมันมากมายหลายแบบจริงๆนะครับสำหรับหัวไมค์นะบางรุ่นก็จะเป็นสีดำบางรุ่นก็จะเป็นสีแดงสีเขียวแล้วแต่ นี่เห็นไหม นี่มากมายหลายแบบจริงๆเลยเห็นไหม เห็นไหมครับนี่ก็รูปทรงอย่างนี้ เห็นไหมครับ เนี่ยรูปทรงอย่างนี้ นะ นี่เนาะ นะครับนี่รูปทรงแบบนี้ ถามว่าใส่ได้ไหมดังดังดังเหมือนกันแหละแล้วก็ฟังเสียงดูแต่นี่ก็เกรดดีหน่อยก็ดังดีนะครับอาจจะรับเสียงได้ดีนะครับ พูดเบาๆก็อาจจะมีการดูดเสียงที่ดีขึ้นรับแรงขึ้นอะไรอย่างนั้นนะนี่ในส่วนของไอ้เจ้าตัวไมค์ ก็ใส่กล่องมาดีเหมือนกันนะตัวนี้นะก็มีไมค์หัวไมค์แบบนี้อยู่4รุ่น5รุ่น6รุ่นอะไรก็ว่ากันไปเอามาลองใส่ดูตัวไหนมันดังดีดังเพราะก็ว่ากันไปราคามันก็หลายเกรดหลายราคานะครับแตกต่างกันนะครับส่วนเนี้ย แล้วทีนี้ อันนี้เรารู้แล้วเนาะว่าหัวไมค์มันขาดมันเป็นแบบนี้เนาะเราให้มันอยู่ในตัวไมค์ก่อนนะครับ เพื่อนๆอยากจะเห็นไหมข้างในเครื่องมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะครับการเปลี่ยนหัวไมค์ไม่ใช่อะไรเรื่องยากก็แค่ บัดกรีเข้าไปแค่นั้นเองเดี๋ยวผมแกะเครื่องตัวนี้ออกมาตัวนี้ไม่เกี่ยวนะด้านล่างไม่เกี่ยวนะครับ นะครับเดี๋ยวมาแกะดูเนาะว่ามันมีอะไรข้างในมันบ้างนะครับ ในเครื่องเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆข้างในเครื่องเป็นอย่างนี้เลยครับ เนี่ยก็ประกอบไปด้วยอะไรเนี่ย มีแผ่นวงจรอยู่แผ่นหนึ่งเนี่ย มีแผ่นเดียวเลยนะ <laughs> นะครับแล้วก็อะไรที่เป็นแบบ SMD นะ อุปกรณ์ติดผิวหน้านะครับ โอ้ซะส่วนใหญ่เลยครับนี่ภาครับก็อยู่ในนี่เลยนะครับในกระป๋องในชิวเดี๋ยวพวกนี้นะครับป้องกันสัญญาณรบกวนอย่างดีเลยครับ สัญญาณออกมาก็ออกจากบอร์ดมาก็ผ่าน volume เห็นไหม หน้าจอไม่มีอะไรนะครับหน้าจอไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเลขความถี่ได้นะครับตัวนี้นะ เพราะว่าเขาเป็น อุ้ยมีหอนหนา <laughs> ตกใจ อันนะครับหน้าจอตัวนี้มันเป็นหน้าจอสำหรับเปิดแล้วก็เรืองแสง สะท้อนแสงดันแสงว่ากันไปนะครับตัวเลขก็จะไปปรากฏนะครับหน้าจอนะครับ ทีนี้ ตรงบอร์ดนี่เขียนว่า ES 871 RX RX ก็น่าจะมาจากภาครับมันเนาะ โอ้ผลิตตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ว่า 17/08/2017 นะครับ โอ้โดนเตือบเลย โดนเตือบเลยพี่น้องเลยพูดอะ ตั้งแต่ 2017 ปีนี้ 2021 ป้าด หลายปีพอสมควรนะครับนะ ถือว่าทนทานนะครับเห็นไหมเห็นไหมเห็นนะเพื่อนๆเห็นนะครับ เห็นหรือยัง เพื่อนอยากจะวางแผนซ่อมนะครับแต่ในกรณีของเครื่องนี้ตัวนี้ไม่เสียนะครับเสียหัวไมค์นะครับ เพื่อนเห็นเนาะ พวกไมค์ลอยอะไรพวกนี้เขาก็ทำมาดี เขาก็เห็นไหม พวกนี้ก็แยกนะครับแยกเป็นไมค์ A แยกเป็นไมค์ B เห็นไหมครับถ้าอยากจะได้เสียงรวมไมค์รวมก็ A B รวมกันก็จะเป็นแจ็คตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็น Input กระแสไฟที่แนะนำก็ 12-15 โวลต์ DC นะนี่นะครับเพื่อนดูด้วยนะครับส่วนมากบวกข้างในนะครับลบข้างนอกนะครับถ้าเป็นแจ็คนะ แจ็ค DC เนาะอย่างนี้นะแจ็คแบบนี้นะครับ บวกจะอยู่ข้างในนะครับขั้วลบจะอยู่ข้างนอกนะครับ อะแดปเตอร์ไว้เข้าไป นะครับก็สามารถใช้ได้ตั้งแต่แรงดัน 12 โวลต์ถึง 15 โวลต์เลยทีเดียว นะครับ เห็นไหมตัวนี้อย่างเช่นหม้อแปลงตัวนี้ที่ติดมาด้วยนี่ก็จะเป็น เห็นไหมครับ 12 โวลต์ V DC 800 มิลลิแอมป์เห็นไหมครับตัวนี้ก็ใช้งานได้ มีแค่นี้เองนะครับเพื่อนๆข้างในเนาะแค่นี้นะครับ ผลิตนานแล้วผมเห็นวันที่ผมตกใจเลย ทนมาก โอเคนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนหัวไมค์แล้วมาอโหลโหลแล้วก็จบนะครับงานนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับเพื่อนๆให้ดูข้างในนะครับแล้วก็การวัดหัวไมค์เป็นอย่างนั้นสำหรับผู้ที่สนใจใหม่เริ่มต้นสนใจนะครับ การเปลี่ยนหัวไมค์นะครับ เพื่อนๆเห็นสายยาวอย่างนี้งานหมูมากเลยต่อสายเลย ถามว่าได้ไหมดังคือกันนะครับดัง อย่างที่ว่าดังดังหมดนั่นแหละ นะครับ ขนาดเอาลำโพงมาใส่มันยังดังเลยครับแต่ว่าการดูดเสียงของมันไม่สู้ไอ้เจ้าตัวหัวไมค์เนาะนะครับ นี่ไงจุดบัตรกีด้านล่างนะครับ หัวแรกจุ่มลงไป เพื่อนไม่เห็นนอนบังอยู่เนาะ ไม่เป็นไรเนาะนะครับ ตุ่มเล็กๆเนี่ย แต่หัวแรงยังไม่ร้อนเลย หัวแรงเริ่มร้อนแล้ว <laughs> นะครับนะเพื่อนเห็นไหม เอามุมไหนดีอะมุมนี้เนาะ ยังไง แฟบ เห็นไหมครับตะกั่วละลายตะกั่วละลายก็ หลุดออกมา นั่นเองนะครับ แล้วทีนี้ก็บัดกีตัวนี้เข้าไป กีเข้าไป ถ้าสายมันยาวหน่อยก็ตัดออกนะครับตัวนี้ตัดออก น่าตัดง่ายมากว่าไผก็เฮ็ดได้เพิ่นล่ะเนาะบัดกีซื้อ บัดกีแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วนี้ก็ยัดใส่เข้าไป โลโล ดังแล้วดังแล้วดังแล้วโลโลโล ทีนี้ก็เอาตัวนี้ยัดเข้าไป ยัดได้พอดีเลยนะนี่นะยัดเข้าไปครับแล้วมันก็จะแน่นติดกาวด้วยครับ นี่เนาะ ยัดเข้าไปอย่างนี้เด้อ มันจะแน่นดีมากๆเลยนี่นะ ว่าไม่ถนัดเว้ย เห็นไหมเห็นไหมโอ้เริ่มเข้าไปแล้วได้ เห็นไหมครับ นี่แหละโอ้มันแน่นดีไปตัวนี้ แน่นดีอยู่นะครับนะ ถ้าอย่างนี้อาจจะไม่ต้องติดกาวก็ได้นะครับนะว้ายดันลงมาหน่อยแน่นนะครับนะ เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนี่ก็แน่นมากแล้วแน่นมากนะครับ ก็เอาตัวนี้มาหมุนหมุนเข้า หมุนเข้านะครับนะ นี่สำหรับ เพื่อนๆที่กำลังสนใจนะครับนะอยากจะเปลี่ยนหัวไมค์นะครับนะ ก็สามารถที่จะทำได้นะครับเพื่อนๆสุดยอดมากเลย โอ้ นี่ไงเสร็จแล้วดังมาเนาะ
โลโล ทดสอบทดสอบ เช็คเช็คทดสอบทดสอบ
ต้องใส่เอ็กโคที่เครื่องรับด้วย จะได้รู้ว่าโอ้ใช้งานได้แล้วทีนี้ก็จะมีไอ้พวก สีสีเนี่ยไอ้สีสีเนี่ย ไอ้สีสี ไอ้สีสีนี่มันมีไว้ทำไมไอ้สีสีไอ้ตัวนี้นี่เวลาเขาใส่เข้ามาอย่างนี้นะ นี่เนี่ยหัวไม้มันจะได้ไม่ได้มาตกใส่พวกเนี้ยนะ นี่ครับเห็นไหม เห็นไหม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 นะครับนะ เพื่อไม่ให้ไอ้ตัวนี้มันเสียรูปทรงสินะเพื่อไม่ให้เกิดการกระแทกสิ่งดอกว้านะครับมันเป็นแบบนั้น เสร็จแล้วทั้งสองไม้นะครับ ถ้าไม่ใช้เป็นเวลานานก็เอาแบตเตอรี่บอกด้วยเด้อ นี่ก็ใส่เข้าไปด้วยนะ นี่ไงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมใส่เข้าไป จบแล้วเนี่ยโอเคนะครับช่างวิทย์ เลิงนกทานี่ก็คงจะต้องจากไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม จบแล้วมันจบแล้วไปพี่น้องไปหาเก็บเบียกเก็บงาน สวัสดีครับ